สวัสดีครับผมนะวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft นะครับผมนะ Survival เวอร์ชัน 1.19.2 นะ เป็นเวอร์ชัน ล่าสุดเมื่อกี้นะ 1.20 มาแล้ว โอเค
โอเค
ตอนนี้มาเล่น Survival แบบว่า Single Player นะ ก็ตามสเต็ปอะ ตัดไม้เหมือนเดิมอะ การตัดไม้คือเป็นอะไรที่ คลาสสิกโคตรๆเนาะ
โอเค
จากนั้นก็สร้างโต๊ะคราฟ แล้วก็คราฟกิ่งไม้ด้วย ก็ คราฟ ขวานไป คราฟขวานเพื่อไปตัดไม้ก่อนนะ โอเคตัดไม้ไป ปึ๊บโอเค ตัดไม้ไปเรื่อยๆ Survival เด้อไม่ใช่ no speed run ยากเกิน ปึ๊บ ปึ๊บโอเคแล้วก็ ปึ๊บเรียบร้อย แล้วก็คราฟ เป็นไม้ธรรมดาจากนั้นก็มาคราฟเป็นจอบ แล้วก็เอามาคราฟเป็นพลั่วด้วย คราฟเป็นพลั่วจากนั้นก็ขุดลง ชึบชึบ ชึบ เดี๋ยวนะสร้างทางเดินไปด้วย ชึบชึบ ชึบ ปึ๊บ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  โอเค ก็จะขุดไปเยอะๆหินเนี่ยหินก็จะขุดไปเยอะๆหรือไม่แน่วิ่งไปวิ่งมาอาจเจอหมู่บ้านก็ได้ โอเค ขุดขึ้นไปขุดไป ไป จากนั้นก็ ปิดรู แล้วก็เอามาคราฟเป็น ที่ขุดหิน แล้วก็มาคราฟเป็นขวาน จากนั้นก็ พวกนี้กูไม่ใช้นะ กูใช้อันใหม่เว้ย ไม่มี drop stick โอเค จากนั้นก็ไปตั้งถิ่นฐาน ตั้งถิ่นฐานตั้งถิ่นฐาน หาพื้นที่ที่จะ สร้างบ้านอุ้ยมีหมาป่าด้วย ป่ะครับไม่มีนะครับ speedrun gaming โอ้ยเช็ดดุด speedrun speedrun ตูดตูด เอาว่ะมันไม่ตามกูละไปละ โอเคเดี๋ยวเราสร้างเรือหน่อยแล้วกัน อุ้ยแหลกแหลกกระตุกกระตุกโว้ยกระตุก โอเค จากนั้นเราก็คราฟเรือ เสร็จเรียบร้อยก็ไป หาพื้นที่ทำไมมีแต่ไม้ขาวเนี่ยเอ้ยข้าววัวหน่อยแล้วกัน หิว โอ้ยโอ้ยกระตุก ข้าววัวข้าววัวโอ้ยโอ้ยทำไมแหลกจังวะเฮ้ย โอเคตาย แล้วก็ฟึบ ทีเดียวทีเดียวทีเดียวตุย
โอเค
ทีเดียวตุยแต่ก็ไม้ขาวไปด้วยนะเพื่อไปตกแต่งบ้าน นี่คือป่าไม้ขาวใช่ไหม น่าจะไม่มีหมู่บ้านนะ ชึบ ชึบ ชึบโอเค เดี๋ยวเอามาคราฟด้วยเอามาคราฟเอามาคราฟ โอ เค มาคราฟเป็นไม้แปรรูปเรียบร้อยแล้วก็ไป หาพื้นที่ต่อ เฮ้ยเจอแกะเอาไปทำเตียงด้วย กระตุกจัดเลย อีกตัวหนึ่ง ตายเฮ้ยมีแกะดำด้วยว่ะ โอเค เรือเรือเรือ โอเค พื้นที่ยังหาไม่เจอเอ้ยหรือว่าบนภูเขาดี เอาบนภูเขาไหม ตั้งว่าบนภูเขาแม่งเลย ได้ไหมได้ไหมทำมา บนเขาแม่งเลย ปึ๊บโอเคไป แหลกจัดเลย เฮ้ยวัว วัวเหรอวัวเหรอตายตาย ตาย เอามาเป็นอาหารหน่อยละกัน โอเค จากนั้นเราก็ไปหา พื้นที่น่าจะอยู่ข้างบนนี้นะ น่าจะได้ ไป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 
ยังไม่แน่ใจอ่ะพี่เปิ้ลว่าผมจะกลับทันหรือเปล่าพอดีมาต่างจังหวัดมาไหว้ตรุษจีนเนี่ยครับพี่
ไปไปไปขึ้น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  ไปไปจึ๊บจึ๊บจึ๊บอุ้ยนี่อะไร
พี่ยังไงดีหรือว่าจะให้ผมไปวันจันทร์อ่ะพี่สะดวกปะล่ะ
นี่มันคือ น้ำ โอ้เฮ้ยข้างบนนี้ก็ได้อยู่นะแต่มันจะเกี่ยวกับตรงนี้อะดิ
อ่าอ่า ครับผมครับผม พี่วันจันทร์พี่อยู่แบบเพราะว่า
เดี๋ยวค่อยปิดตรงเดี๋ยวค่อยปิดรูตรงนี้เอา
จริงพรุ่งนี้มันวันอาทิตย์ใช่ป่ะพี่ผมกลัวว่าเออเดี๋ยวพี่เปิ้ลจะติดธุระด้วยไงเพราะพี่เปิ้ลต้องหยุดงานอยู่แล้ว
เนาะ เดี๋ยวค่อยปิดตรงนี้เอาเนาะโอเค
อ๋อไม่หยุดเหรอ อ๋อ
เดี๋ยว
อ่า
ขุด
ครับ
หินก่อน
พอดีผม
เราสร้างบ้านในนี้แม่มเลยไหม
อ่าได้ครับพี่ได้เพราะว่าพอดีผมมาต่างจังหวัดด้วยไงพาแม่มาไหว้ที่บ้านต่างจังหวัดด้วยอะพี่
เนาะเนาะ ฟึบ นี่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  ปิดรูปิดรูสร้างบ้านในนี้แม่งเลยโอ๊ย
ตัวหนาตัวไอ
ชึบชึบชึบ หนึ่งสองไป
อ๋อไอตัวนั้นมันเล็กสุดไงครับตัวสามหุ่น
ปึ๊บ โอเค
เอาพี
สรุปเราจะสร้างบ้านในนี้นะ
่ จะพี่เปิ้ลจะให้ผมแบบเอาไปแปะเลยเหรอ เอาไปแปะกับกระจกเลยใช่ไหม
ดอกไม้สีแดงนี่เรา
ทีนี้ มันอย่างนี้พี่เปิ้ล
ไม่เอา
พี่เปิ้ลลองสังเกตให้ดีนะไอตัวขอบบนนะผมแปะ
ต้น อะไรก็ไม่รู้แต่เราเก็บไว้ปลูกนะ
ตัวสามของผมไอตัวนั้นมันสามหุ่นมันไปอยู่ประมาณเก้า กี่เซนนะครับประมาณ9 มิล
ยังไงดีวะ
ทีนี้พี่เปิ้ลสังเกตได้ดีว่าเวลาผมแปะเข้าไปเนี่ยผมจะแปะชนกับปูนเลยพี่เห็นไหมแล้วทีนี้ชนกับปูนปุ๊บเนี่ยมันก็จะเหลื่อมออกนอกกระจกประมาณ 4 มิล
เราต้องไปขุดดิน เราต้องไปขุดดินเพิ่มนั่นแหละ
ทีนี้ถามว่าผมสามารถเอาอะไรไปแปะกับขอบกระจกเลยได้ไหมโดยที่ว่าให้ชนกับปูนเลยถูกไหมครับแล้วก็ให้มันล้น
ขุดดินเพิ่มแล้วเนี่ย 1 2 3 ใช่ไหม1 2 3
ออกกระจกออกมานะมันมีอยู่ตัวหนึ่งที่มันสามารถแปะได้มันแล้วมันจะบางอยู่แค่ 5 มิลพี่เปิ้ลแต่ว่าหน้ามันจะใหญ่กว่าพี่เปิ้ลมันพี่เปิ้ลว่ามันจะ
ขุดดินนะเอาดินตรงนี้แม่งเลย ไป
match กันไหมล่ะ
เสีย
หน้ามันจะ
งพ่อคุยโทรศัพท์นะครับขออภัยด้วยครับ
มันจะมีตัวเล็กตัวเส้นตัวเล็กเท่านั้นน่ะมันไม่มีพี่เปิ้ล
จึบจึบ
เออแต่ถ้าเกิดว่าเป็นที่แบบว่าเป็นตัวบางอะนะพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลเคยเห็นไอ้เส้นกลางมุงลวดไหม
จึบ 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 ปึ๊บ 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 ปึ๊บปึ๊บ
ตัวบางเส้นกลางมุงลวดอะตัวนั้นอะ
ปึ๊บ ปึ๊บไปปึ๊บไปปึ๊บไป
หน้ามันจะใหญ่กว่าแต่ความนูนอะมันจะเท่ากันไงคือมันนูนตอนเนี้ยมันนูนออกมันจะนูน
โอเคเรา อันนี้ออกไปเราไม่ใช้
พี่เปิ้ลเห็นไหมเวลาผมแปะเข้าไปมันจะนูนออกนอกกระจกอะมันเป็นเหมือนกรอบอะเป็นเหมือนกรอบมันจะนูน
ดังนั้นเราก็หา
มันจะเลื่อมออกใช่มันจะเลื่อมออกนอกกระจกประมาณ 4 มิล
แล้วก็เอามาปิดตรงนี้เฮ้ยตรงนี้อาจจะได้นะ อันนี้เอามาทำเป็นประตูตรงนี้อันนี้เป็นหน้าบ้าน
ใช่ครับ ไม่มันสีเดียวกันนะครับมันมีสีดำด้วยพี่มันมีสีดำ เอาเป็นสีเดียวกันแต่ว่าด้านข้างเนี่ยหน้ามันจะใหญ่กว่ามันหน้ามันจะใหญ่กว่าด้านบนหน่อยหนึ่งได้ปะล่ะพี่เปิ้ลแต่ว่าผมจะเอาให้หน้ามันเรียบเสมอกันไงพี่เพราะที่มันนูนกระจกอะผมจะให้มันเสมอกันไงพี่
กูไม่น่าวางเลยชิบหาย โอเค แล้วก็ฝั่งนี้เราจะ ปกปิดไปด้วยดิน เราจะปกปิดไปด้วยดินนะ
ใช่ครับไม่ชนคือข้างบนเนี่ยให้มันชนใต้นี้ไปเลยอะใต้เส้นที่ผมเดินไว้พี่นึกออกไหม
โอเค แล้วก็จึบจึบจึบ
ให้มันชนใต้เส้นไปเลยเดี๋ยวผมจะลองเอาไปแล้วกันพี่เปิ้ลเผื่อบางทีเรามีพลิกแพลงอะไรได้ก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งอะพี่
แล้วก็ฟึบฟึบ เว้ยแหลกเกินแหลกเกิน แล้วก็ฟึบฟึบ
อ่าครับผมครับผมครับครับพี่
แล้วมาด้านบนนี้จึบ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  สร้างบ้านในเขาเนี่ย โคตรตึงกูเนี่ย สร้างบ้านในเขา โอเคเราก็ปิด ดินไม่พอ โอเค มันอาจจะลำบากหน่อยตอนแรกๆ แต่ตอนหลังๆนี้ก็สบายหน่อย ก็จะสบายโคตรๆแหละ ปึ๊บกดไป อ้าว ที่ขุดพัง ก็คราฟใหม่ครับ รอส้นตีนเลยแหละ เอาเป็นที่ขุดหิน โอเค ไวขึ้น หลอกป๊อปปี้ แต่ก็ช่างมันอะเก็บไว้เถอะ โอเค แล้วก็ปิดตรงนี้ แล้วก็ไปขุดดินเพิ่ม จึบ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  ไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นหน้าบ้านเรานะ แล้วก็เพิ่มไปอีกนิดนึง เพิ่มไปอีกนิดนึงนี่ ตรงนี้เราก็จะทำเป็นทางขึ้นนะ ตรงนี้เราจะทำเป็นทางขึ้น ปึ๊บ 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 นะ เนี่ยทางขึ้น แล้วก็เราก็มา อุ้ย มืดเกิน โอเค แล้วก็มาวางตรงนี้เพิ่มอีก แล้วก็มาฟึบตรงนี้ ปึ๊บ วางนี้ 1 2 3 โอเค นี่หน้าบ้านเรา เดี๋ยวส่วนตรงนั้นเดี๋ยวผมค่อยไปปิดทีหลังแล้วกัน อันนี้ก็ทิ้งไป เราไม่ต้องใช้ นี่กับข้าวได้เนื้อมากินละ อร่อย โอเค เราก็จะใช้ไม้อันนี้ เราก็จะใช้ไม้โอ๊ก มาทำเป็น หน้าบ้าน นะ โอ้ย โอ้ย ค้าง โอเค ปึ๊บ 1 2 3 4 ว้าว กระโดดไป โอเคนี่แหละบ้านเรา งอ ก็ได้อยู่นะ จากนั้นเราก็ทำประตูตรงนี้ โอเค
เดี๋ยว
จากนั้นไอ้ไม้อันเนี้ยเดี๋ยวเราทำเป็นสแลบ เดี๋ยวเราทำเป็นสแลบแล้วกัน โอเค ทำเป็นสแลบอย่างนี้ หลังจากนั้นเราก็เอามาทำเป็นพื้น มันก็จะได้เยอะหน่อย เฮ้ย เราเอาขวานไปทุบหินทำไมล่ะ แล้วก็ปิด เอาหินปิดตรงนี้นะ ที่มันเป็นรูอะไรสักอย่างเนี่ย
ไงอะมันหลุดออกมาได้ไงอะ
นั่นไงฝนตกเลย ไอ้ห่าเอ้ย โอเค เรา วางสแลบตรงนี้หน่อย มันอาจจะมืดนิดนึง ไม่ได้ปรับแสงไง โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ขุดไป ขุด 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 ไอทางลงไปเหมืองนี่เดี๋ยว อุ้ย เสียงซอมบี้ ใจเย็นเด้อ ใจเย็นเด้อ ไม่รู้ทำดาบรอไว้ก่อน อุ้ย ทำดาบรอไว้ก่อน โอเค เราได้ นี่แล้วนะ เราได้เนื้อแล้ว จากนั้นเราก็เอามาทำเป็นสแลบ นี่ ได้เพิ่มมาอีก 2 3 4 5 นี่ ฉลาดโคตรอ่ะ เสียงซอมบี้มาจากไหนวะเนี่ย เนี่ย ซอมบี้เด็ก เขาบอกว่าซอมบี้มันจะเกิดในที่มืดๆใช่ไหม monster อะ เดี๋ยวเราเอาหินปิดไปเลยแล้วกัน ไอ้ตรงนี้เราหินปิดไปเลย มองไม่ค่อยเห็นเลยอะ มองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวเราเอา ย้ายเตาเผากับโต๊ะคราฟไป ข้างในแล้วกัน ไอ้หนังวัวนี่ผมไม่รู้นะเอาไปทำอะไร อ่ะ เดี๋ยวผมขอแต่งบ้านสักครู่หนึ่ง ว้าย creeper ใจเย็น ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ นั่นไง ระเบิดบ้านกูแล้ว ไอ้ฮาร์เมอร์ เดี๋ยวเราปิดช่วงนี้แล้วกัน เราใช้หินปิด เราจะใช้หินปิดไปเลย โอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ หินไม่พอ โอเค ได้ประมาณนี้ เราปิดไปละ เหลือข้างล่างเรายังไม่ปิด อ้าว หินไม่พออีก เดี๋ยวตรงนี้เป็นจุดฟาร์มหินแล้วกัน เวลาเล่นเกมนี้ต้องฉลาดหน่อย
โอเค
อุ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว นี่ บ้านเราก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปหาไม้มาทำเป็น หาไม้มาทำเป็นนี่ ทำเป็นเชื้อเพลิง ทำเป็นโคมไฟ ทำเป็นถ่าน เป็นชาโค โอเค นี่ เสร็จละ บ้านเรา แต่มันยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ โอเค คลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย